สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับ DarkHeart วันนี้มาทำการเล่นเกมที่ชื่อว่า Grand Kaizen กันนั่นเองนะผมซึ่งก็เป็นเกม Jujutsu Kaisen เปิดใหม่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เปิดใหม่แบบทีเดียวกันนะ เพราะว่ามันเป็น re-release นะ ฉะนั้นก็น่าจะหมายถึงว่าเปิดมาแล้วรอบที่สองผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะมันอาจจะเปิดแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรรอบ test ไปแล้วรอบหนึ่งไงเออนะผมซึ่งผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยแม้แต่น้อยนะครับผมฉะนั้นก็สไตล์เดิมครับผมไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ <laughs> เล่นอะไรเนี่ยไม่เคยจะรู้ชิบหายปิดเสียงก่อน <laughs> ปิดเสียงก่อนนะครับเปิดมาครับแน่นอนอ๋อมันให้สร้างตัวละครก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมสร้างตัวละครแป๊บนะครับเดี๋ยวผมกลับมานะโอเคนะผมตอนนี้เราก็มาที่หน้าเอ่อสุ่ม skill กันแล้วนะซึ่งดูเหมือนว่าเปิดมาเนี่ยมันจะสุ่มมาเป็นเอ่อ sound manipulation ให้ผมนะหรือว่าเอ่อคุณใส่ควบคุมเสียงนะซึ่งมันคือของใครวะในเรื่องชิบหายเลย เอาว่าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันอีกทีอะไรคือ sound manipulation วะแล้วนี่ครับผมแต่งตัวเป็นนานามิเออผมจะบ่นกับเกมนี้อย่างหนึ่งเปิดมานะคือผมงงมากคือแม่งเป็นเกมที่เกมมหาเวทนะ แต่แม่งไม่มีหน้าตากับปากมหาเวทให้ใช้เว้ย แม่งมีแต่ไอ้ตรงเสื้อเนี่ยมีของเออมหาเวทให้ใช้ไอเราก็เบียวเป็นนานามินะครับ อันนี้คือเหมือนสุดแล้วนะผมที่ทำได้นะ แต่ว่าไอ้ตรง primary hair นี่คือไม่มีนะแม่งมีแต่ชาวไซย่าอะไรก็ไม่รู้นมไปเรื่อยนะ โอเคครับมาเรามาเริ่มกันเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงหรือมันยังไงอีท่าไหนนะก็โอเค มาเรากดเข้าไปกันเลยนะครับผม Grand Kaizen นะครับผมอ่าถ้าให้เดาน่าเป็นเกมแนวฟาร์มเวลนะ มีให้เลือกตัวละครอย่างนี้นะผมใช่ ใช่แม่งมีเวลข้างๆหน้าจออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการเอ่อเอ่ออยากจะเปิด setting มากเลยอ่ะแบบปิดปิดปิดเพลงมันก่อนได้ไหมเออใน music volume มาดีดีดีนะครับ เสร็จแล้วก็เอ่ออ่าโอเค แล้วก็เปิดเสียงได้อ่าเอาสามขีดสามขีดสามขีดอ่าโอเคโนมา เดี๋ยวเออเราเล่นไงวะหมัดก็ต่อยใช่ไหมอ่าอ่าแค่นี้แหละ โอเค Q คือ dash นม shift คือวิ่งนะครับ แล้วก็เอานี่มันลูกพี่โทโดนี่ว่า fast travel ไม่ได้จะไปไหนเว้ย เงิน เอ้าเฮ้ย เปิดมามีสองพันแล้วเหรอเอ้ย เอาเรื่องนะครับ เปิดมามีอยู่สองพันเยนแล้วนะครับผม โอเค ผมเปิดมานี่เราต้องไปไหนกันเนี่ย เอ่อ ดูเหมือนว่า อันนี้อะไรอะ a small school อันนี้คือโรงเรียนไสยเวทเหรอทำไมโรงเรียนไสยเวทมันอันเล็กขนาดเนี้ย <laughs> ไม่รู้นะ เอ่อ ปีเตอร์ต้องการความช่วยเหลือที่ training ground หรือที่ฝึกซ้อม นี่เองให้ผู้เล่น beginner ไปเป็นผู้ช่วยฝึกสอนอะไรวะ บ้าหรือเปล่า นี่คือ ซื้ออาวุธนะครับผมอ่า ซื้ออาวุธนะครับ มีอะไรบ้างวะมีตะบองหนุ่มมีดาบหนุ่มมามีดาบแล้วก็มี อันนี้นะครับผมโอเคก็ หลักๆคือเกมฟาร์มเวลแต่ตัวฟาร์มเวลอยู่ไหนวะ ผมต้องไปตีอะไรเนี่ยคือตอนนี้ผมค่อนข้างงงมากเว้ยถ้าเกิดผมหาไม่เจอจริงๆเดี๋ยวผมทำการตัดออกเสร็จแล้วเอาไปแปะใหม่ตอนนี้ผมหาที่ฟาร์มเจอแล้วอะนะ เอาแล้วว่ะผมได้ quest มาแล้วว่ะคุณผู้ชม ไม่ได้ผมไปตีตัวอะไรก็ไม่รู้อะเอานี่ไงนี่ไง นี่เปิดมากูมาสู้บอสเลยเนี่ย
มึงบ้าหรือเปล่า
ชิบหายแล้ว ไม่จะสู้กับตัวกี้กันเอาวะไม่รู้เหมือนกันนะผมเรามีพวกนะครับมีพวก beginner เหมือนกันนะผมมาลุมกระทืบมัน เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนแม่งไม่ได้เป็น beginner ว่ะเพื่อนแม่งเทพว่ะคุณผู้ชมชิบหายแล้วมันซัดผมขึ้นกลางอากาศเอ้า เออดูเวนนี่มันจะกากนะครับ เย่เรียบร้อยโนม easy ว่ะ <laughs> ปีเตอร์ต้องการอ๋อไอเนี่ยอะไรปีเตอร์ ที่ที่เราไปเจอมันไอตรงนั้นน่ะที่มันบอกหนุ่มว่า โอเคนะผม เย้ level up แล้วนะผม level up ไหม up แหละนะผมโอเคนะครับเดี๋ยวทำไมโกโจนี่แม่งเก่งจังวะแม่งแต่งตัวเป็นโกโจแล้วก็มีพลังโกโจด้วยนะสายเติมนะครับ อ๋อแล้วก็ดำเนิน quest ซ้ำอย่างนี้เรื่อยๆเออเอาจริงๆตอนแรกผมตกใจเว้ยผมเห็นแม่งตีตัวเดียวไงก็เลยแบบเอ้ยเปิดมามึงให้กูมาสู้บอสเลยเหรอบ้าเปล่าสรุปไม่ครับมันน่าจะเป็นตัวที่น่าจะสู้คนเดียวน่านะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยผมก็งงเว้ยว่า Sound Manipulation คืออะไรอ่ะคืออยากจะใช้มากเลยนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงอะดิ เออนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือมันไม่ขึ้นตรงหน้าต่างเมนูนะเดี๋ยวทำการเนี่ยเนี่ยดูดูโกโจแม่งโคตรเทพคุณผู้ชมแม่งดูดิมันรวบมอนเข้ามาต่อยทีเดียวตายนะครับเราเรียกว่าเราเกาะเกาะโกโจกินแล้วเราเป็นปลิงนะ <laughs> แล้วให้โกโจเขาแบกเดี๋ยวให้เขาปล่อยเขาเล่นไปแล้วเราเดี๋ยวเราตามเขานะ แต่ตอนนี้ผมอยากใช้พลังว่ะเราเป็นผู้ชายคุณใสใช่ไหมเราต้องใช้พลังเดี๋ยววะเออน้อมเราจะมาแบบอะไรอย่างงี้ได้ไงไม่นี่เติมไปไกลๆไปไกลนะผมอ่า inventory อ่าไม่น่าใช่นะครับ อันนี้อะไรเฮ้ย skill tree นี่ไง sound ability ของเรานะผม และแม่งไม่บอกด้วยว่ากลัวล็อกไหนได้อะไรเอ่อ อ๋อไม่ไม่บอกอยู่นี่ครับอันแรก Melody Cannon นะ โอเคหนุ่ม unlock ไปเลยนะ ลองลองลองหนุ่มมาได้ Melody Cannon มาใช้แล้วหนุ่มเดี๋ยวเราลองดิ ลองดิลองดิ ไหน Melody Cannon กดไงวะ นี่อยู่ข้างหน้าจออะแต่กดยังไงอะประเด็นนะอ้าว R T Z Z X C ไม่รู้นะผมแล้วกด เอ็งไปทำอะไรนี้เนี่ย เดี๋ยวลองหัวกันนี่มือเปล่าดูก่อนลองหัวคนเดียวดูก่อนก็ได้วะไม่รู้ว่าจะไหวเปล่านะผมอืม ง่ายนะค่อนข้างนะผมเห็นไหม อย่างคือระยะตีเกมนี้มันค่อนข้างที่จะไกลกว่าบอทนิดนึงนะซึ่งเรียกว่าดีแล้วนะผม ใครไม่รู้ท้ายๆแม่งอาจจะยากก็ได้นะเอ้ยกำแม่งมีถอยหลังด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยหนีไหนหนีไหนเลยเฮ้ยมานี่ดิ บวกบวกบวกเอาเปล่าเอาเปล่าโอ้ยชิบหายคุณผู้ชม โอ้โหแต่มัน combo ใส่หน้าเราทีเดียวเราก็เจ็บจุกเหมือนกันนะทำมันเล่นไปนะครับผมแล้วผมก็ลืมรับ quest ครับเยี่ยมครับ เดี๋ยวแล้วกด skill วันไหนอ่ะสงสัยผมต้องไปตั้งปุ่มก่อนนะเอ่อตั้งปุ่มเหรอ เนี่ย ปึ๊บ Melody Cannon เอานี้ออกเหรอ จัด ปึ๊บจัดอ่าโอเคตั้งปุ่มนะผมรอรอรอเป็น R แล้วกันใกล้ๆนิ้วดีนะครับ E ด้วย E E ใกล้สุดนะ R E นะผมโอเคป่ะไหนลองนี้ E Melody Cannon นะครับผม E อ๋อ อย่าบอกนะว่า ผมว่าใช่แน่เลยว่ะ ไม่ต้องใช่แน่ๆนะครับมีดีดกีตาร์อย่างนี้ มันคือไอ้นี่แน่เลยว่ะไอ เอ่อ อาคมของไอ้จานใหญ่ยากะ <laughs> กูได้อาคมใหญ่ยากะ เอามาทำไมวะ ถามจริงเถอะ แล้วประเด็นคือแม่งไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะสงสัยว่ามันน่าจะเป็นแค่แบบท่าเรียกกีตาร์ก่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะแล้วแบบมันยังไม่มีเฮ้ยอ๋อไม่ไม่เราต้องนี่ก่อน Melody Cannon นี่ครับผมอ่าใช่อาคมจานใหญ่ยากานะครับแม่ง <laughs> กากชิปนะครับผมชิบหายโดนกระทืบเดี๋ยวกูดาวเมื่อไหร่รีอ่ะไม่รู้ว่าต่อยหมัดเปล่าไปก่อนก็ได้นะ เออโน่หมัดเปล่าแม่งแรงกว่าอีกนะผมมาอืม คือถ้ามันเป็นแดงเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะผมอ่ายังใช้ไม่ได้จริงด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะรีเมื่อไหร่นะ เฮ้ยนี่นานขนาดนี้เลยว่าจะรี เออรีแล้วรีแล้วนะผมเฮ้ยเอาเอามีถอยมีถอยไอ้มอนเกมนี้มันฉลาดนะกูไปเล่น ถ้ามันเล่นมันแม่งฉลาดนะไอ้มอนเกมนี้คุณผู้ชมชิบหายแล้ว มันฉลาดอยู่นะ แต่บทจะโง่มันก็โง่เว้ย Melody Cannon นะผม ดีดกีตาร์เลยไหนวะแม่งไม่เห็นทำอะไรได้เลย เอ้ยตายเพราะมอนเลยเนี่ย เอ้ยไออาคมจานใหญ่อากาศแม่งกากอย่างวะ ฮะ นี่ลาเลยอืม ไม่ไม่ตายเหรอคุณผู้ชมโอเคสวยเพื่อนค่ายแล้วนะ ไออาจารย์ไอไอไออาคมนี่ทำอะไรได้วะเนี่ยหรือผมต้องกดค้าง ไม่ได้นะผม หรือมันเป็นระยะใกล้ยังงงอยู่เลยนะครับ โอเคผมได้เป้าหมายวันนี้นะเป้าหมายวันนี้นะผมต้องรู้ให้ได้ว่าไอยาคมเวนนี่แม่งทำอะไรได้นะ มันทำอะไรได้วะ โอเคนะผมในเมื่อคุณใส่แล้วมันกากนะผม เราก็ต้องใช้อาวุธกันสักหน่อยนะ <laughs> ผมมาเริ่มการไปซื้อดาบนี่มา แล้วบอกเลยนะดาบแม่งดีเท่กว่าเยอะเว้ยคุณผู้ชมดูนี่นะ นี่นะผมเดี๋ยวผมฟันให้ดู นี่ถ้าฟันระยะไกลเป็นไง มีประโยชน์นะผมชิบหาย อวยหน่อยไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย อืมเรียบร้อยนะผมไม่ได้ซะด้วยเพราะเขาตีกันไปเยอะแล้วนะครับ สรุปเอเนี้ยผมก็ยังไม่รู้มันทำอะไรได้เว้ย แล้วก็ใช่ มันมี up stat ตรงนี้ด้วย แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าผมนั้นไม่ใช่คนครับ ผมเป็นวิญญาณคำสาปผมเยี่ยมยอดนะ <laughs> นี่ครับมันมี up stat ตรงนี้ ซึ่งผมยังไม่กล้า up เว้ย เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่า มัน up แล้วมันรีได้ไหมอ่ะ คือตรงเนี้ยเห็นผมรีปุ๊บนะ มัน มันให้ใช้ Robux อ่ะ ผมก็เลยเออไม่กล้านะผมไม่กล้ารีนะ เพราะว่า เออไม่ไม่ใช่ไม่กล้ารีนะผมเขาเรียกว่าอะไร เออ เฮ้ย เอาว่ะง้อโคตรเท่หนุ่มเอ่อผมน่ะไม่กล้ากดใช้หนุ่มเพราะว่าเดี๋ยวใช้ไปแล้วแบบมันแก้ไม่ได้อะไรอย่างงี้ไง เออเราก็ไม่อยากจะเสีย Robux เท่าไหร่หนุ่มก็นั่นแหละหนุ่มก็เลยเดี๋ยวไปศึกษาต่อหนุ่มแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็โอเคหนุ่มจริงเกมนี้นี่ก็เข้าสู่ช่วงเรตติ้งกันได้แล้วนะ เพราะว่า ผมค่อยได้ enjoy เกมนี้นะน่าจะได้เล่นนะ เออนุ่นน่าจะได้เล่นแล้วเดี๋ยวในอนาคตถ้าเกมนี้มันดังผมอาจจะทำการ เอ่อทำคลิปสอนเวล up นะผมอ่าเพราะว่าเกมตัวเกมค่อนข้างที่จะถูกจริตผมนะเออทำมันเล่นไปเกมฟาร์มเวลอย่างเงี้ยค่อนข้างชอบนะผมก็ โอเคน่าผมไม่ทำการเอ่อพูดอะไรมากแล้วเอาเป็นว่าเกมเนี้ยเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยผมใครที่ชอบเกมแนวฟาร์มเวลเนี่ยแล้วก็แบบอยากได้เกมแนวฟาร์มเวลจูจูสึเนี่ยก็มาเล่นเกมนี้ได้นะผมเกมนี้เนี่ยให้อารมณ์เหมือนกับ ไอเนี่ยอ่า Project Slayer ผมจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะเออหนุ่มไอเกมที่มันเป็นเกมแบบพิฆาตอสูรแบบภาพคล้ายๆแบบนี้แหละไม่รู้คนสร้างเดียวกันมั้ยนะเออหนุ่มแต่แต่ประมาณนั้นเลยหนุ่มถ้าเกิดใครชอบก็มาเล่นได้หนุ่มแล้วอันนี้เล่นง่ายกว่านะแล้วก็รู้สึกว่าเล่นง่ายกว่าแล้วก็จะดูจะสนุกกว่าด้วยนะเพราะว่าอันนั้นนี่มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะว่าตามตรงส่วนส่วนตัวผมเนาะแต่นี้มันค่อนข้างง่ายมันตีตีตีไงเออหนุ่มแล้วก็ skill ค่อนข้างเข้าใจง่ายกว่าหนุ่มก็โอเคครับผมไม่พูดอะไรมากแล้วนอกจากว่าวันนี้ผมไปแล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปหน้าๆมาสอนเล่นหนุ่มก็โอเคขออนุญาตไปศึกษาก่อนหนุ่มส่วนนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับ